มาตรการเตรียมความพร้อมการเปิดภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 โรงเรียน Watbualoy สามัคคีสงเคราะห์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรี เขต 2
โรงเรียน Watbualoy สามัคคีสงเคราะห์ มีจำนวนนักเรียนระดับปฐมวัย และระดับประถมศึกษารวมทั้งหมด 181 คน มีบุคลากรทางการศึกษาและข้าราชการจำนวน 12 คน บริหารงานโดยนางสาวอรุโณทัย ชัยมงคล ผู้อำนวยการโรงเรียน
1. ด้านความปลอดภัย การเดินทางมาเรียนของนักเรียนมีการจัดครูเวรดูแลการรับส่งนักเรียนหน้าประตูโรงเรียน และการข้ามทางม้าลายหน้าโรงเรียนในช่วงเช้าและเย็น มีการให้ความรู้กับนักเรียนในเรื่องของความปลอดภัยบนท้องถนน การสวมหมวกนิรภัย การนั่งซ้อนยานพาหนะ รวมถึงมีการกำหนดพื้นที่จอดรถ จุดรับและส่งนักเรียน เพื่อให้มีความปลอดภัยต่อนักเรียนมากยิ่งขึ้น การจัดสภาพแวดล้อมให้นักเรียนปลอดภัย โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมให้ความรู้เรื่องยาเสพติด การดูแลตนเองให้ปลอดภัยจากยาเสพติด รวมถึงการห้ามนำอาวุธทุกชนิดเข้ามาภายในโรงเรียน มีการกำหนดเวลาในการเปิดปิดประตูทางเข้าโรงเรียน ให้ความรู้กับนักเรียนในการป้องกันอัคคีภัย มีระบบสัญญาณเตือนอัคคีภัย มีการขจัดมุมอับและจุดเสี่ยงที่เป็นอันตรายต่อนักเรียน เช่น การปรับปรุงซ่อมแซมไฟฟ้าส่องสว่างให้เพียงพอ การติดตั้งกล้องวงจรปิด การปรับปรุงบริเวณพื้นที่รกร้าง ตัดแต่งต้นไม้ กิ่งไม้ การปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียน สนามเด็กเล่น เครื่องเล่นให้มีความปลอดภัย ดูแลห้องน้ำ ห้องส้วมให้สะอาด ถูกสุขลักษณะ พร้อมใช้งาน มีป้ายบอกสัญลักษณ์ห้องน้ำชายหรือหญิงที่ชัดเจน ไม่เป็นมุมอับและจุดเสี่ยง มีโรงอาหารถูกสุขลักษณะ มีที่นั่งเพียงพอสำหรับนักเรียน และมีคุณครูดูแลในช่วงที่นักเรียนรับประทานอาหาร มีการจัดเวรยามรักษาความปลอดภัยประจำวันและในวันหยุดราชการ มีการสร้างเครือข่ายทางแอปพลิเคชัน LINE เพื่อใช้ในการติดต่อสื่อสาร แจ้งเหตุ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา อีกทั้งยังมีการตรวจสอบและคัดกรองบุคคลภายนอกที่จะเข้าและออกในสถานศึกษา ตลอดเวลาทั้งในเวลาราชการและนอกเวลาราชการ การให้บริการและดูแลด้านโภชนาการด้านสุขภาพ นักเรียนทุกคนมีส่วนร่วมในการจัดรายการอาหารกลางวันตามหลักโภชนาการ และโรงเรียนมีอาหารกลางวันเพียงพอสำหรับนักเรียนแต่ละช่วงวัย ผู้จ้างเหมาประกอบอาหารปฏิบัติหน้าที่ได้ตามมาตรฐานกระทรวงสาธารณสุข มีการบำรุงรักษาภาชนะอุปกรณ์ที่ใช้ในการประกอบอาหารให้สะอาด ถูกสุขอนามัย จัดเก็บได้เป็นสัดส่วน โรงเรียนมีจุดบริการน้ำดื่มที่สะอาดและเพียงพอสำหรับนักเรียน มีการนำน้ำตัวอย่างไปตรวจเพื่อวัดคุณภาพน้ำจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โรงเรียนมีมาตรการงดและห้ามจำหน่ายอาหารขนม เครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของยาเสพติดทุกชนิด มีห้องพยาบาลที่มีเวชภัณฑ์ยา มีการตรวจสอบวันหมดอายุของยา การปฐมพยาบาลเบื้องต้นโดยคุณครูอนามัย การป้องกันภัยธรรมชาติ โรงเรียนมีการจัดทำแผนเผชิญเหตุภัยธรรมชาติ และประชาสัมพันธ์ให้นักเรียนผู้ปกครองทราบถึงสถานการณ์ภัยธรรมชาติ ให้ความร่วมมือกับหน่วยงานราชการและติดตามข่าวสารอยู่เสมอ การป้องกันโรคจากไข้หวัดใหญ่ โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมรณรงค์เรื่องไข้หวัดใหญ่ เพื่อประชาสัมพันธ์ให้นักเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน รู้จักการป้องกันตนเองจากโรคไข้หวัดใหญ่ มีการจัดระบบคัดกรองเด็กป่วยหากพบว่ามีอาการเข้าข่ายโรคไข้หวัดใหญ่ โดยแยกนักเรียนที่ป่วยให้พักในสถานที่จัดเตรียมไว้ และติดต่อผู้ปกครองมารับ เพื่อพาไปพบแพทย์ และพักรักษาตัวที่บ้านจนกว่าจะหายเป็นปกติ การป้องกันภัยจากยาเสพติด โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมรณรงค์ป้องกันยาเสพติดในสถานศึกษา ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลบัวลอยและชุมชน การป้องกันภัยจากการพกอาวุธมาโรงเรียน โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมให้ความรู้กับนักเรียนในเรื่องของการป้องกันภัยจากการพกอาวุธมาโรงเรียน มีมาตรการป้องกัน ตรวจสอบ ควบคุม การใช้วัสดุอุปกรณ์ที่เป็นอันตราย ที่สามารถนำมาใช้เป็นอาวุธ หรือสิ่งเทียมอาวุธในการก่อเหตุร้ายกับนักเรียน หรือบุคลากรในโรงเรียน มีการจัดทำข้อมูล เฝ้าระวังกลุ่มเด็กนักเรียนที่มีแนวโน้มใช้ความรุนแรงเป็นพิเศษ มีกริ่งเตือนภัย มีการฝึกทักษะในการเอาตัวรอดให้กับคุณครูและนักเรียน มีระบบรักษาความปลอดภัยในโรงเรียนอย่างเข้มงวด โดยประสานงานร่วมมือกับชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีป้ายประชาสัมพันธ์สายด่วนติดตั้งอย่างชัดเจน ทั้งอาคารปฐมวัยและอาคารประถมศึกษา ฝึกซ้อมเหตุฉุกเฉินในโรงเรียนอย่างน้อยภาคเรียนละ1ครั้ง เพื่อให้ครูและนักเรียนเตรียมพร้อมรับมือกับภัยพิบัติ หรือภัยคุกคามทุกรูปแบบ 2. การเสริมสร้างโอกาสในการเรียนรู้และสร้างภูมิคุ้มกัน ผู้บริหารพร้อมคณะครูร่วมกันเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกระดับชั้น ทุกคนคิดเป็นร้อยละ 100 มีการจัดกิจกรรมสอน ซ่อมเสริม กิจกรรมทักษะทางวิชาการ กิจกรรมชุมนุม การจัดการเรียนการสอนตามความถนัด ความสนใจ เหมาะสมกับวัย เพื่อพัฒนาทักษะทางด้านวิชาการ ทักษะอาชีพ และทักษะการดำรงชีวิต โดยเน้นกระบวนการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง และสามารถสร้างองค์ความรู้ได้ด้วยตนเอง